ตอนแรกทาบฟิล์มก่อนนะครับผม ว่าฟิล์มตรงไหม เมื่อดูแล้วว่าแบบตรง เสร็จก็แปะฝุ่นออกนะครับผม โอเคครับ แปะไว้ที่หัวบนนะครับผม
ตัวนี้แปะไว้เผื่อว่าเราจะต้องยกฟิล์มขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าฟิล์มมันแนบแล้วยกจะยาก เราก็เลยแปะไว้เพื่อดึงขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็ลอกฟิล์มได้เลยนะครับ
ลอกมาสักครึ่งหนึ่งครับผม วางให้มันได้ตำแหน่งนะครับ ให้มันตรงเลยครับผม
ตัวนี้เรากะช่วงบนตรงนี้เนาะกับข้างๆตัวนี้ครับ
ครับ ไล่นะครับผม รีดไล่ไปเรื่อยๆเลยครับ อย่าให้มันมีฟองอากาศนะครับผม
ด้านบนตรงนี้ถ้าเหลือฟองอากาศเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะมายกรีดเก็บอีกทีครับ นี่ก็รีดไปเรื่อยๆเลยครับ ใช้นิ้วก็ได้หรือนิ้วห่อผ้าก็ได้นะครับ รูดไปเรื่อยๆเลยนะครับ กรณีถ้ามีฝุ่นติดด้านใต้เราสามารถยกขึ้นมาแล้วก็เอาเทปนะครับ แปะๆนะครับ แต่ก็จะต้องแปะ ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าฝุ่นจะติดค่อนข้างแน่น นะครับ แต่สามารถเอาออกได้ครับ แล้วก็ไล่ลงไปจนสุดเลยครับ จากนั้นนะครับ พวกรอยๆอะไรเราก็เอานิ้วห่อผ้าเคลียร์ๆได้เลยนะครับ พวกรอยๆต่างๆนะครับ รอยที่กาวไม่แนบไม่สนิทนะครับ ก็คือเอานิ้วห่อผ้าแล้วเขี่ยๆได้เลย ตรงนี้นะครับ เนี่ยขาวๆแล้วก็เขี่ยๆเห็นไหมฮะ มันก็แนบลงไปละ นะครับ นี่ก็เก็บด้านบนต่อ เอาเทปที่เราแปะไว้ออกนะครับ ครับพวกฟองอากาศขอบๆอะไรอย่างนี้ขาวๆแล้วก็ เอานิ้วใส่ผ้านะครับเขี่ยๆเข้าไปได้ นะครับ นี่นะครับ ถ้าสมมติมีเห็นไหมฮะเป็น เส้นๆที่ว่าฟิล์มยังไม่แนบนะครับก็สามารถเอานิ้วใส่ผ้าเขี่ยได้นะครับ ฝากเขี่ยตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะเออ นี่ชึบ เนี่ยครับมันก็จะหายไป นะครับ คือเราเขี่ยให้มันแนบลงไปแค่นั้นเอง นะครับ หลังจากนั้นก็เช็ดทำความสะอาดก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ครับวิธีการติด ฟิล์มของ ตรงเกียร์ บี เอ็ม ดับเบิลยู แบบแห้งตัวนี้นะครับ ก็เนื่องจากเกียร์มันค่อนข้าง sensitive ต่อน้ำเราเลยทำเป็นแห้งซึ่งตัวฟิล์มเนี่ยก็จะมีความ ผิวแข็งนะฮะเหมือนฟิล์มหน้าจอแต่ว่า ลักษณะกาวเนี่ยก็จะสามารถยึดติดได้ดีกว่านะครับทำให้สามารถเข้ากับตัวนี้ครับพลาสติกที่ว่ามันดูเป็นร่องอย่างเงี้ยครับปกติถ้าฟิล์มแข็งปุ๊บมันจะเห็นเป็นร่องอากาศสีขาวแล้วก็จะไม่สามารถลงโค้งได้ตัวนี้เนี่ยก็คือจะสามารถตอบโจทย์นะครับสามารถติดแห้งได้ปกป้องได้นะครับแล้วก็เข้าโค้งได้พอประมาณครับสำหรับตัวนี้นะครับเราจะมีทำเป็นผ่าสองผ่าตัวนี้นะครับ เพื่อ กันฟิล์มเด้งช่วงนี้เพราะว่า ตัว พลาสติกช่วงนี้จะมีความโค้งนะครับก็จะเป็นรอยประมาณนี้ติดเสร็จแล้วเป็นประมาณนี้นะครับ